มนุษย์ สิ่งมีชีวิตที่พระเจ้าได้สร้างมายังโลก กำลังจะถึงจุดจบ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ bla baLearth เองนะจ๊ะ แล้วมังงะที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง มหาศึกคนชนเทพนั่นเองนะคะ <laughs> ก็ถ้าใครเป็นคนที่ชอบมังงะแนวแบบต่อสู้อะไรอย่างนี้นะคะ เอยก็ขอแนะนำเรื่องนี้เลย เพราะว่ามันแบบ 98% นะทุกคนคือการต่อสู้นะ อีก 2% นี่ก็คือเอิร์ธให้เป็นในเรื่องของแบบอะไรอะ การเล่าถึงประวัติตัวละครหรือภูมิหลังของตัวละครอะไรอย่างนี้นะ คือเรื่องนี้เน้นการต่อสู้มากๆ ถ้าใครชอบแนวต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแนะนำเลยนะจ๊ะ ตอบโจทย์สุดๆ โอเคก็มาพูดในส่วนของเรื่องย่อนะคะ เรื่องย่อเนี่ยก็คือว่าในทุกๆ 1,000 ปีเนี่ยพวกเหล่าเทพเนี่ยจะมาทำการประชุมกันเพื่อลงมติว่าจะยินยอมให้พวกเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยมีชีวิตต่อไปในอีก 1,000 ปีข้างหน้าไหม ซึ่งการลงมติในครั้งนี้นะคะก็คือเหล่าเทพเนี่ยเห็นด้วยว่ามนุษย์เนี่ยควรที่จะถึงจุดจบคือแบบว่าเขาไม่พอใจแล้วพวกเหล่าเทพไม่พอใจแล้วที่จะแบบให้มนุษย์มีชีวิตต่อไปดำรงเผ่าพันธุ์ดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปอะไรอย่างนี้เพราะว่าที่ผ่านมาก็แบบทำลายทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่มีความยำเกรงต่อพระเจ้าหรือแบบไม่มีความยำเกรงต่อแบบความดีแล้วอะไรแบบนี้พวกเหล่าเทพก็เลยคิดว่าไม่สมควรที่จะให้มนุษย์เนี่ย มีชีวิตต่อไปดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไป ซึ่งในงานนั้นนะคะในการประชุมนั้นน่ะมีวาลคิรีที่เปรียบเสมือนเป็น ครึ่งคนครึ่งเทพมาฟังการประชุมด้วยแล้ววาลคิรีเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับ ข้อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เห็นด้วยกับ มติเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะนั่นแหละไม่ได้เห็นด้วยกับผลที่ออกมา วาลคิรีนะคะก็เลยเสนอให้พวกเทพเนี่ยจัดการแข่งขันขึ้นมานั่นก็คือการประลองแร็กนาร็อกนะคะก็คือศึกระหว่างมนุษย์กับเทพนั่นเองนะคะซึ่งการประลองเนี้ยจะจัดด้วยกันทั้งหมด13แมตช์คือถ้าใครชนะจนถึง7ครั้งก่อนเนี่ยฝ่ายนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลยในตอนแรกนะคะพวกเทพเนี่ยที่ได้ยินมาก็แบบว่าเฮ้ยอะไรอะทำไมเราต้องไปแข่งกับพวกมนุษย์อะไรแบบเนี้ยแบบเราเป็นระดับเทพเลยนะยังไงก็ชนะอยู่แล้วป่ะวาลคิรีนะคะก็พอได้ยินเทพพูดอย่างนั้นก็เลยแบบว่า ป๊อตหรออะไรอย่างเงี้ยคือ แค่แข่งแค่นี้ก็คือแบบไม่กล้าหรอแบบคุณพี่ป๊อตหรอคะเทพไก่เทพไก่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่วอลคิรีไม่ได้กล่าวไว้นะทุกคน <laughs> ก็คือวอลคิรีก็แบบว่าทำไมอ่ะคือไม่กล้าสู้หน้าพวกมนุษย์หรอคือแบบว่าอยู่ดีก็จะแบบไม่พอใจพวกเขาแล้วก็จะแบบดีดนิ้วเปาะอะไรเงี้ยให้พวกเขาหายไปอะไรอย่างเงี้ยหรอมันก็ไม่ใช่ป่ะคือพวกท่านแบบไม่กล้าสู้หน้ามนุษย์หรออะไรอย่างนี้เหล่าเทพนะคะด้วยความที่เป็นเทพเงี้ยศักดิ์ศรีมันค้ำคอพอได้ยินวอลคิรีพูดแบบนี้นะคะก็เลยโอเคยอมก็ได้เอ้ยเราไม่ได้กลัวพวกมนุษย์นะอะไรประมาณนี้ก็เลยยอมให้มีการประลองนี้ขึ้นมานะคะซึ่งเราจะเป็นยังไงต่อไปนะคะทุกคนก็ ไปหาซื้อมาอ่านกันได้นะคะนี่นะตอนนี้นะคะมีทั้งหมดด้วยกัน5เล่มนะจ๊ะเล่มที่5ยังไม่ได้แกะอ่านเลยนะทุกคน <laughs> เล่มล่าสุดก็คือเล่ม5นี้นะจ๊ะนี่นะไปซื้อมาอ่านได้นะคะก็สำหรับเรื่องนี้นะที่ชอบเลยเนี่ยก็คือ character design ทุกคนคือเราจะแบบว่าเราจะได้เห็น character ที่แบบเฮ้ยไม่เคยแบบเห็นอย่างนี้มาก่อนอะแบบพวกเทพทอเอยหรือซุดเอยอะไรแบบเนี้ยหรือแบบว่า ท่าน อะไรนะชื่ออะไรนะเทพแห่งท้องทะเลอะโพไซดอนเดี๋ยวหลบมากหลบมากหลบมาก <laughs> คือ character มีความใหม่อะไรอย่างนี้รวมไปถึงการดีไซน์พลังด้วยนะคะแบบพลังที่เอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยท่าไม้ตายต่างๆอะไรเงี้ยดีไซน์ออกมาได้แบบ ชอบคือในฝั่งของมนุษย์การดีไซน์พลังก็มีความคล้องจองกับแบบเฮ้ยชื่อเสียงประวัติความเป็นมาดีอะไรอย่างนี้แล้วก็ชอบลายเส้นด้วยนะคะลายเส้นเรื่องนี้ก็คือแบบโดนใจเอิร์ธอะก็คือเถื่อนๆหน่อยดิบๆอะไรอย่างนี้เลือดสัตว์เลือดสัตว์นะคะก็ตามสไตล์แนวการ์ตูนต่อสู้อะไรอย่างนี้เนาะ ค่ะนั่นแหละค่ะก็ขอสรุปเนาะว่าถ้าใครเป็นคนชอบแนวแบบต่อสู้แบบแนวประลองหรือแนวเทพอะไรอย่างเงี้ยนะก็ขอแนะนำเรื่องนี้เลยนะคะสนุกแน่นอนทุกคน <laughs> คือโดยส่วนตัวคิดว่าเนื้อเรื่องมันจะแบบใครจะเป็นฝ่ายชนะวะอะไรเงี้ยอาจจะเสมอหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่เขาก็คงไม่เขียนให้เสมอป่ะเพราะว่าคือถ้าใครชนะถึง7ครั้งก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายชนะไปเลยไม่รู้เหมือนกันนะก็คือเดาเรื่องราวไม่ถูกเลยว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะอะไรอย่างนี้นะคะค่ะก็นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ไปซื้อได้นะคะของสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์นะจ๊ะก็ราคาต่อเล่มละก็145 บาทนะคะงานปริ้นงานพิมพ์ดีมากแปลดีมากที่อ่านมาไม่มีคำผิดอะไรเลยนะจ๊ะ เยี่ยมเอาละค่ะก็สำหรับมังงะเรื่องนี้นะคะก็ไม่มีอะไรจะพูดถึงแล้วนะจ๊ะก็อย่างสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะคะก็คือเรื่องการสนับสนุนผลงานนะคะถ้าเราจะสนับสนุนผลงานนะคะเราต้องสนับสนุนงานที่ ดังขึ้นอีกค่ะทุกคน เล่นเหี้ยอะไรนะ สนับสนุนผลงานที่ถูกลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะพวกอ่านทงอ่านเถื่อนในเว็บอะไรเนี่ยอย่าไปอ่านมันเลยนะคะเพราะว่านักเขียนเขาไม่ได้อะไรกับไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับตรงนั้นเลยนะคะเขาอุตส่าห์วาดหลังขดหลังแข็งนะคะ create เรื่องราวที่แบบสนุกขึ้นมาให้เราอ่านอะไรเงี้ยแล้วก็ควรที่จะสนับสนุนผลงานที่ถูกลิขสิทธิ์นะคะพอเราสนับสนุนเขาใช่ไหมเขาก็จะได้เงินพอเขาได้เงินเนี่ยเขาก็จะมีกำลังใจผลิตผลงานที่ดีๆออกมาให้เราอ่านอีกนะจ๊ะไม่อย่างนั้นวงการนักเขียนการ์ตูนก็อาจจะตายได้นะคนถ้าแบบว่า ทุกคนไปอ่านเถื่อนหมดอะไรแบบนี้นะคะโอเคก็ไม่มีอะไรอยากจะฝากแล้วนะคะทุกคนก็ไปซื้อกันได้นะจ๊ะคลิปนี้นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะอ๋อถ้าใครอ่านแล้วนะคะรู้สึกยังไงนะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะหรือแบบคิดยังไงกับเรื่องนี้นะคะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย